กราบสวัสดี <laughs> ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับโอ้ยเปิดคลิปมาก็พูดผิดพูดถูกอีกแล้วอ่ะ สักครู่นะครับ อืมโอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคขั้นเทพ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆเหมือนเดิมเลยนะครับ เทคนิคนี้นะครับสามารถใช้ได้จริงนะครับสามารถใช้ได้จริงแต่ว่าผมยังไม่ถนัดนะครับ นะครับ เทคนิคนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำมันมีอยู่ประมาณ สองสาม เทคนิคนะครับ อันดับหนึ่งเลย คือเทคนิคการแย่งบอลนะครับ เทคนิคการแย่งบอลคืออะไรนะครับก็คือ เราสามารถให้เพื่อนวิ่งไปแย่งบอลแทนเราได้นะครับก็คือแบบว่า เออ เวลาเราเสียบอลใช่ไหมเราจะแย่งบอลเนี่ยปกติเราก็จะจะกดลูกศร ไอ้บนหัวเราอะบังคับเข้าไปแย่งบอลใช่ไหม แต่ตอนนี้มันสามารถให้เพื่อนวิ่งแย่ง วิ่งแย่งบอลแทนเราได้นะครับ ส่วนตัวเราอ่ะสามารถวิ่งประคองดักบอลได้นะครับแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนวิ่งวิ่งไปแย่งบอลนะอ่ะประมาณนั้นแหละพูดผิดพูดถูกเว้ย อ่ะ สักครู่เด้อ อ่ะ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับคือเทคนิคการแย่งบอลเนาะก็คือสามารถให้เพื่อนวิ่งแย่งบอลได้นะครับเดี๋ยว เออเอายังไงดีวะ อ่ะไปไปทีละเทคนิคเลยแล้วกันอ่ะไปเทคนิคการแย่งบอลก่อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพแต่เพื่อนๆต้องจินตนาการตามผมเหมือนเดิมนะ มาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นะครับวิธีการแย่งบอลนะครับสมมุติว่าเราเสียบอลอยู่ใช่ไหมนะครับ เพื่อนๆเห็นช่องไอ้ที่ว่างตรงนี้ไหมเนี่ยที่ผมกำลังหมุนอยู่เนี่ยขวามือเนี่ย นะครับให้เพื่อนๆใช้นิ้วกดแช่ไว้นะครับกดแช่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆเราที่อยู่รอบๆฟุตบอลน่ะมันจะวิ่งไปแย่งบอลแทนเรานะครับ นะ ประมาณนั้นผมไม่มีตัวอย่างให้ดูอ่ะ นะครับเมื่อกี้นะครับผมได้ลองไปฝึกแล้วนะครับ สามารถใช้ได้จริงมันแย่งบอลแทนเราแบบสุดยอดอ่ะ มันวิ่งเข้าไปปะทะ แบบแย่งบอลแบบ แบบเขาเรียกอะไรนะแบบไม่ฟาวอ่ะ นะครับแย่งบอลได้โคตรเทพอ่ะ เออมีคนถามผมว่าเออเราสามารถให้เพื่อนแย่งบอลแทนเราได้ไหมนะครับเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะว่าเราสามารถให้เพื่อนแย่งบอลแทนเราได้นะครับตอนนี้ผมเพิ่งรู้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะมีใครรู้ รู้อยู่แล้วหรือเปล่านะแต่ผมเพิ่งรู้นะครับ เป็นความบังเอิญของผมนะ นะครับเวลาเราแย่งบอลเนาะเนี่ยพื้นที่ว่างเรากดแช่ไว้นะครับเรากดแช่ไว้แล้วเพื่อนเรามันจะวิ่งไปแย่งบอลเองนะครับ อ่ะไปเทคนิคที่สองกันเลยดีกว่าพูดไปงงไปเว้ย เทคนิคที่สองนะครับก็คือการยิงไกลนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหม ผมอ่ะเวลาผมหลุดเดี่ยวไปอ่ะผมชอบยิงไม่เข้าสังเกตไหม ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับแล้วยิงไกลอ่ะยิงไกลมันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับมาดูการตั้งค่าครับผม อ่ะ อันนี้ผมเปิดหมดทุกอย่างเลยนะ นะครับ นี่ครับตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ อันเนี้ยต้องปรับเป็นมีเดียมนะ อันนี้ต้องปรับเป็นมีเดียมนะครับก็คือกลางๆนะผมภาษาอังกฤษมันแปลว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าต้องให้ปรับเป็นมีเดียมนะครับ ส่วน power save ก็กดเป็น auto นะครับอันนี้น่าจะเป็นมุมกล้องนะครับนะครับอ่ะก็กดเป็นเป็น sunshine นะครับ ส่วนอันนี้คาเมล่านะครับก็คือแบบ ภาพขยายภาพเล็กอ่ะไอ หน้าจอเราอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน นะครับให้ปรับเป็นเก้าสิบนะครับหรือว่าจะแปดสิบก็ได้นะครับนะ นะครับแล้วตรงนี้ก็กด on ให้หมดนะกด on ให้หมดนะครับ แต่ของผมกด off ไว้อันนี้มันเป็นแชทเนาะแบบว่าเราส่งสติกเกอร์ตอนแข่งขันอ่ะ อันนี้ผมไม่อยาก ไม่อยากเปิดผมก็เลยปิดไว้นะครับเพราะว่ามัน มันจะทำให้เราหัวร้อนนะครับ ผมก็เลยปิดไว้นะครับ อ่ามาดูการตั้งค่าต่อไป นี่ครับตั้งค่าตามนี้เลยนะครับตั้งค่าตามนี้เลย นะครับ ต่อมานะครับ ที่สำคัญต้องดูตรงนี้นะเพื่อนๆตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ บรรทัดบนนะครับเอา high ก็ได้นะครับอันนี้มันคือ auto switch auto switch คืออะไรนะครับคือเวลาเราเสียบอลหรือว่าเราจะเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตำแหน่งอะนะครับลูกศรบนหัวเราอะมันจะเปลี่ยนเองนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะเปลี่ยนเร็วขึ้น ข้อดีก็คือแบบว่าเราสามารถเปลี่ยนตัววิ่งแย่งบอลอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเปลี่ยนได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้คือข้อดี ส่วนข้อเสียนะครับก็คือ มันเร็วเกินไป สมมุติว่าเราจะวิ่งไปแย่งบอลอย่างเงี้ย ตำแหน่งที่อยู่ใกล้ ใกล้ลูกฟุตบอลมากที่สุดอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนให้เองอัตโนมัติใช่ไหมพอมันเปลี่ยนปุ๊บเราไปกดอีกทีนึงอ่ะมันจะเปลี่ยนไปตัวอื่นเลยมันทำให้เราเสียจังหวะมันทำให้เราสะดุดนะครับแล้วสุดท้ายไม่มีตัวไหนแย่งบอลเลย คู่แข่งมันก็เลี้ยงเดี่ยวตรงเข้าไปยิงเลยนะครับอันนี้คือข้อเสียนะต้องเล่นให้ชินมือนะครับ ส่วน มีเดียมนะครับถ้าปรับเป็นมีเดียมนะมีเดียมก็คล้ายๆกันนะครับข้อดีก็คือ มันจะเปลี่ยนตัวไป ที่ใกล้ที่สุดนะครับแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อย นะครับกว่ามันจะเปลี่ยนมาให้เราอ่ะมันช้าหน่อยแต่เราสามารถกดตัว C เปลี่ยนตัวได้เลยนะครับนะข้อดีก็คือเราสามารถกดตัว C มันจะเปลี่ยนตำแหน่งไปหานักเตะที่อยู่ใกล้บอลมากที่สุดนะครับ ได้เร็วนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือมันจะช้านิดนึงนะครับ มันจะช้านิดนึงนะครับ ส่วน low นะครับ ส่วน low มันก็คือช้าเลยอะ่ะ เราต้องกดตัว C ช่วยนะครับ ส่วน off เนี่ย off เนี่ยคือเพื่อนๆต้องกดตัว C อย่างเดียวถึงจะเปลี่ยนตัวนะครับ ส่วน low เนี่ยมันมันก็เปลี่ยนให้แต่ว่ามันจะเปลี่ยนช้า แต่เราสามารถกดตัว C สลับได้เลยยังไง ถ้า off เนี่ยมันจะแบบเปลี่ยนไม่ได้เลย เราต้องกดตัว C อย่างเดียวเท่านั้น ผมเคยเห็นคนเล่นแบบนี้นะ กด off เนี่ย คือเขาแบบเล่นจนชินมือแล้วมั้ง แล้วเขาสามารถกดตัว C สลับนักเตะได้เลยได้ได้เองอะประมาณนั้นอะนะครับ แต่ผมไม่ถนัดผมถนัด High นะครับ ส่วนอันนี้นะครับให้ปรับเป็นอันนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมบรรทัดที่สองเหตุผลทำไมถึงปรับเป็นอันนี้นะครับ ผมก็ลืมแล้วมันคืออะไร อ๋อไอพวกไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้คือใหญ่นะครับทำไมเราต้องปรับเป็นใหญ่ ก็เพราะว่าตรงนี้ผมปรับเป็น เก้าสิบ ใช่ไหม เก้าสิบ ภาพมันจะเล็ก พอพอเล็กแล้วยังไงต่อ พอเล็กแล้วไอตัวกดเราอะไอพวกอนาล็อกพวกไอที่มันอยู่ตรงเนี้ยตัว C ตัว A เนี่ย มันจะเล็กตาม ผมก็เลยต้องปรับขยายให้ใหญ่นะครับ นี่สำคัญนะสำคัญต่อการยิงไกลมากๆนะครับ อันนี้ก็ปรับเป็น High นะครับ อันนี้ก็ On นะ อันนี้ close assist ก็คือแบบว่าเราเพื่อนเราอ่ะ มันจะวิ่งประคองเราส่งบอลอะไรอย่างเงี้ย มันจะวิ่งประคองเราอ่ะนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะ เวลาเราสวนกลับบุกอย่างเงี้ย มันจะวิ่งประคองหาช่องวิ่งพูดง่ายๆว่าวิ่งว่าวิ่งหาช่องนะครับ ประมาณนั้นโอ้ยพูดผิดพูดถูกเว้ย ส่วนอันนี้ก็สำคัญ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่มันอยู่ตรงนี้นะนะครับ เวลาเราดูว่าดูจอเล็กๆอ่ะประมาณนั้นนะครับ อ่ะ อันนี้ตั้งค่าเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ให้กดตัวนี้ครับ เห็นไหมฝั่งซ้ายมือนะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ กดเข้ามาตรงนี้แล้วก็กดมาที่ Option ไม่รู้ว่ามันอ่านว่า Option หรือเปล่านะ กดเข้ามาปุ๊บนะครับ ให้ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ ให้ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ อันเนี้ยปิดให้กด off กด off นะครับ ส่วนอันเนี้ยเปลี่ยนเป็น medium ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นใหญ่ก็ได้นะครับ อันนี้มันคือ analog stick นะครับ ก็คืออันนี้แหละที่มันอยู่ฝั่งนี้อ่ะ เป็น analog นะครับอ้าวอ้าวหายหายนะครับ อ่ะผมก็กดใหญ่ไว้ นี่กด medium ก็ได้ แต่ผมแนะนำให้กด medium นะนะครับ ผมแนะนำให้กด medium ถ้าใครเทพแล้วนะครับ ให้กดเป็นอันนี้นะอ่ะประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือการตั้งค่าหน้าจอตั้งค่าการยิงไกลนะครับ ถามว่าใช้ได้ผลไหม ใช้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ โอ้ยแล้วมันมีเทคนิคอะไรอีกวะลืมแล้วเนี่ย อ้าวลืมแล้วว่ามีเทคนิคอะไร อ่ะเสริมให้นะครับ เสริมให้ เทคนิคยิงไกลครึ่งสนามนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่สามเนาะ แต่ว่านะครับผมบอกก่อน แต่ว่ามันใช้ ยังไม่ได้ผลนะครับ แต่ว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะ ก็คือเพื่อนๆอยู่ในกรอบวงกลมตรงกลางสนามใช่ไหม เพื่อนๆเลี้ยงบอลมามาถึงริมเส้นนี้ ให้เพื่อนๆกดตัว A เต็มหลอดนะครับ กดยิงอ่ะ กดตัว A เต็มหลอดนะครับ แล้วมันจะวิ่งมาประมาณตรงนี้ แล้วมันก็จะยิงให้เรานะครับ แล้วมันก็จะเข้าประตู แต่ผมฝึกแล้วมัน ผมยังยิงไม่เข้าสักลูกเลย แต่ว่า ต่างประเทศเขาทำได้นะครับ ต่างประเทศเขาทำได้นะ เดี๋ยวผมลองให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อมันจะเข้า ฟึบโป้ง อะไรวะเนี่ย คนละเรื่องเลย <laughs> คือแบบมันยิงเข้าประตูอ่ะ หรือว่ามันเล่นกับบอทว่ามันเลยทำไม่ได้ แต่เวลาเล่นออนไลน์ สมมติว่าเพื่อนๆได้บอลอยู่กรอบเขตโทษใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ อยู่กลางสนามเนี่ยเพื่อนๆกดตัว A เต็มหลอดได้เลยนะ เดี๋ยวผมลองทำดูกัน ฟึบโป้ง เนี่ย แต่ต่างประเทศทำได้ ผมลองฝึกดู แต่ผมยังทำไม่ได้นะ ผมต้องเอากองหน้ายิงแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวลองเอาฮาแลนด์ยิงนะครับ อันนี้คือยิงไกลครึ่งสนาม แต่เวลาเราเล่นออนไลน์อ่ะ ผมเชื่อนะ ผมเชื่อว่ามันยิงเข้า เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเราเล่นออนไลน์อ่ะ ผู้รักษาประตูมันจะยืนอยู่จากกรอบประตูนะครับ มันจะยืน มันมันจะยืนขึ้นมานะครับ แล้วเราสามารถยิงไกลลักไก่มันได้ประมาณนั้นนะ แต่พอเวลาเราเล่นกับบอทใช่ไหม บอทมันรู้ว่าเราจะทำอะไรไง มันสามารถดักทางเราได้นะ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ใช้เทคนิคนี้กับ กับกับการเล่นออนไลน์ดีกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เฟิร์บโป้ง อู้ฮาแลนด์ยิงดีกว่าอุ้ย เกือบเข้า เห็นไหม ผู้รักษาประตูอ่ะมันรู้ว่าบอลมายังไงนะ มันก็เลยยิงไม่ไม่ไม่เข้านะครับ แต่ถ้าเล่นออนไลน์เข้าแน่นะ เดี๋ยวผมต้องลองไปฝึกออนไลน์แล้ว เฟิร์บโป้ง อ่ะ เทคนิคนี้ช่างมันก่อน ถ้าได้เรื่องยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ครับ อ่ะ มาสรุปกันครับคลิปนี้ คลิปนี้นะครับ เทคนิคที่หนึ่งคือการแย่งบอลนะครับ ให้เพื่อนแย่งบอลก็คือกดหน้าจอฝั่งขวามือตรงพื้นที่ว่าง ให้กดแช่ไว้ แล้วนักเตะเพื่อนเราที่อยู่รอบๆฟุตบอลน่ะจะวิ่งเข้าไปแย่งบอลแทนเรานะครับ อันนี้สามารถใช้ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองลองไปฝึกดู ผมลองแล้วมันใช้ได้จริง แต่ว่าผมยัง ไม่ถนัด ผมต้องฝึกอีกนิดนึงนะครับ มันถึงจะถนัด นะครับ เพราะว่าผมชินกับการ เข้าไปแย่งบอลเองนะครับ แต่จริงๆแล้วมาสามารถให้เพื่อนแย่งบอลแทนเราได้อ่านี่นะครับ เทคนิคที่สองคือการตั้งค่าเนาะก็ตั้งค่าตามที่ผมแนะนำไปรับรองว่าดีโคตรโคตรนะครับ แต่ถ้าใครตั้งอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ตั้งลองตั้งตามผมนะ บอกเลยว่ายิงไกลโคตรดี ตรงกรอบคือตรงอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ เทคนิคที่สามก็อ่ะอย่าไปสนใจเลยเทคนิคที่สามนะครับ เพราะว่าผมยังฝึกยังไม่ได้ผลนะครับ เดี๋ยวได้ได้ผลยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆนะครับ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ